เธอชื่ออะไรชื่อไมค์
อ่ารู้แต่ก็ถาม
เอาก็ถามเพื่อความมั่นใจเผื่อเอาไอดีคนอื่นมาเล่นไง
โอเค
เออเผื่อเอาไอดีเพื่อนมาเล่นอะไรอย่างงี้ แล้วแล้วเธออายุเท่าไหร่
บอกมาก่อน
เราอายุสิบแปด
เด็กน้อย
เอ้าเราเด็กน้อยยังดังเด็กอีกเหรอ
เด็ก
เราเท่าไหร่ถึงไม่เด็กอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เอ้าแล้วเธอเธอเท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้ห่างกันแค่นี้เธอก็เด็กเหมือนกัน
อ้าว
อ้าว เราอยู่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่จันทร์
อยู่กาญจนบุรี
จันทบุรี
จันทบุรีโอเค แล้วแล้วอันนี้อันนี้นี่เรียนเรียนอยู่หรือว่าทำงานละ
เออ ไม่บอก
ฮะเธอพูดชัดๆหน่อย เธอพูดเสียงดังๆหน่อยอ๋อไม่บอกโอเคโอเค
ไม่บอก เฮ้ยก็ย้อย
เอาถึงกับถึงกับง่วงเลย
<laughs>
แสแสดงว่าได้จะได้เวลาไปนอนแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ไม่เมื่อคืนทำงานกลับดึกไง
เมื่อคืนทำงานอ๋อสรุปสรุปว่าทำงานแล้วไม่ได้เรียน
ใช่ เมื่อคืนนอนตีสี่ตื่นแปดโมงแล้วก็ไม่นอนอีกเลย
โอ้โหไม่แปลกใจเลย เรายังนอนห้าทุ่มตื่นสิบเอ็ดโมงเลย
ไม่ตายไปเลยอะ
เอ้าเธอแช่งให้เราตายเหรอโอ้ เสียใจว่ะ เศร้า
เดี๋ยวเธออยู่เธออยู่จังหวัดอะไร
อยู่ขอนแก่นนะครับ
ไกล
อ้าวไกล ทำไมอ่ะถ้าอยู่ใกล้จะมาหาเหรอ
อืมไม่ไปหรอก
อ้าว
เธอเราจะเข้าโซน
เอาอย่าเพิ่งเข้าคุยกับเราก่อนแป๊บนึง
เราจะไปมอน
คุยกับเราแป๊บนึงไม่ได้หรอ
เธอก็กดแล้วเธอก็เข้าไปสิ ถ้าเธอไม่กดเราหนีเธอแล้วนะ
เอาเธออย่าเพิ่งทิ้งเราไปสิ
ก็เธอไม่กด
งั้นขอขอถามหน่อยที่บ้านเธอฝนตกไหม
เออมันไม่ตก
ไม่ตกก่อ
เนื่องจากมันไม่อยากตก
เอา ไม่ใช่หรอกที่ที่เราถามเพราะแค่
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างข้างเธอนั้น มีเขาใช่ไหม ล่ะคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอเธอยิ้มฉันดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เอาหายเลย เธอหายไปเลยใช่ไหม
ใครหายไม่มี
เออแค่แค่ถามว่าที่บ้านฝนตกไหมถึงกับหายเลย
เธอ เดี๋ยว ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่อะไรใช่อะไร
ใช่เหรอ
ใช่อะไรล่ะมาใช่ใช่อยู่เนี่ย
เฮ้ย
คนคนที่ใช่หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อ้าวใครอ่ะ <laughs> โอเคเธอเราให้เธอไปโซนได้โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปละ
เอ้า
ไป
อะไรวะว่าเราว่าเราต้องเจอเธอแน่เลย
อะไรเจอเธอเออก็เจอเจออยู่นี่ไงเนี่ย
ไม่
ไปไปโซนได้แล้วเออทีอย่างนี้เราไม่ยอมไป
ไปเถอะเธอไปเถอะไป
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
นายรู้จักพี่คาดมาไหม
อ่ะอะอะไรนะ
จาก จากคนชื่อพี่คาดมาไหม
ใครอ่ะ
ลูกอมน้ำผึ้งไหม เสียง
อ๋อ เราเราขอหน่อย
เสียง
แม่เล่นนาย
เสียงไม่ไหวแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูว่าเขาแอบแม่เล่น
บุ พวกเธอบูลลี่เสียงเราอ่ะ เราเสียใจนะ เราเสียใจอ่ะ
ไม่ได้บูลลี่แต่
แอบแม่เล่นเหรอนาย
โอ๊ย มึง คนปกติที่ไหนพูดเสียงแบบเหมือนผีแบบผีหิวโหยขนาดนั้นค่ะจริง
เอา
กูว่าเขาแอบแม่เล่นเชื่อกูไหม
ไม่ได้แอบแม่เล่น
ไม่ได้แอบแม่เล่นเลยโอ้ย
แอบเมียเล่น
เราเราแอบแอบแอบอยู่อย่างเดียว
แอบอะไรแอบแซบ
แอบบอกรักเธอทุกวัน ได้ยินฉันบ้างไหมเธอ อยากจะรู้ที่รับมาได้ยินไหม แอบคิดถึงเธอทุกวัน บอกรักกันที่ได้ไหม ถ้าหากว่าฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ
นายแต่งงานกันไหม
เออแต่งงานกันไหม
แต่ง
อยู่อยู่
งานกันไหม
รู้รู้ยังว่าแอบอะไร
มึงเมื่อกี้มึงยังพูดเสียงเขาอยู่เลยอ่ะอิม
เอ้ยเมื่อเมื่อกี้ยังบูลลี่เสียงอยู่เลยอะ
เออเมื่อกี้มึง
นี่ ใครพูดอ่ะเธอเราอ่ะเข้าข้างเธอมากเลยนะเรา
เสียง
ลา
แอบชอบเธอมาตั้งแต่เธออยู่ในท้องแม่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เราก็ไม่อยากพูด
ไม่ต้องพูดเลย
เลยแม่แบบให้นายร้องเพลง
นายอย่าเพิ่งไปนะนายร้องอีกรอบได้ไหม
ไปไปร้องอีกร้องเยอะๆเลย
ไม่ไม่ลองแล้วเสียใจ
เอา
เฮ้ยเกิน
เอาโอ้โอ้เธอร้องอีกรอบดีแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
เอา เรา
กูอ่านแล้วอีก
อย่า ลองลองร้องอีกรอบดิร้องอีกรอบ
ได้รู้จัก ได้รู้จักพี่คาดมาไหมอะ
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยมึงให้เขาร้องเพลงอีกรอบดีกูอัดหน้าจออยู่
จะอัดอัดทำไมเออเธอจะเอาไปลง TikTok เหรอ
มันมีช่อง TikTok ทั้งนั้นแหละ
ลง TikTok อะไรลง story
ลง story
อ๋อลง story
เฟซเราแบบหน้าอยู่หน้า bio อะกดปุ๊บเจอเลย
เออเออแบบยังไงดีอะนายเข้ามาในเห็นเฟซเรา add มาก็ได้นะคะก็ไม่ว่าอะไรสรุปเมียตามมาตบไอ้
พักพัก
ไม่มีเมียไม่มีเมีย เออ
เมื่อไหร่นายจะร้องร้องเถอะจริงๆเมมกูจะเต็มแล้วเนี่ย
จริง
แอบบอกรักเธอทุกวัน ได้ยินฉันบ้างไหมเธอ อยากจะรู้ที่รับมาได้ยินไหม แอบคิดถึงเธอทุกวัน บอกรักกันที่ได้ไหม ถ้าหากว่าฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ
กูมาฟีฟายกูคุ้มแหละ กูไม่อยากเล่นต่อแล้วไม่กูอยู่นี่แหละ
เอา
กูคุ้มแหละ กูปวดฉี่กูไม่อยากลุก
เอาลุกลุกไปลุกไป
ไม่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 อยู่นี่แหละ
อยู่อยู่นี่นี่อยู่ไหนอยู่ในใจเราหรือเปล่า
ใช่เลย
เฮ้ย ไปละ ขอให้ทุกคนโชคดี
ไม่มีนายก็โชคร้ายปะ
เอา
งง
อะไรไม่รู้ เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคำ
ฮะชื่อคัน
ชื่อคำชื่อคำ
ชื่อคำ
ครับ พี่ชื่ออะไร
ชื่อชื่อบาสชื่อบาส แล้วเธออยู่จังหวัดไหน
อยู่สปปลาว
อ๋อเป็นคนลาวโอ้คนลาวก็บอก
แล้วพี่ล่ะ
อยู่ขอนแก่น อยู่แขวงไหนอ่ะ
แขวง ทำไมต้องบุทำไมต้องบอกแขวงด้วย
เอา อยากอยากหูเนาะหูบ่ได้บ่
โอเคโอเคแขวง
เอาแขวง
บอก
มีการคิด
บอกบอก บอก
เอาคือบ่บอก บอกแน่อยากหู้ อยู่แขวงใดคำม่วนบ่คำม่วน
อืม
เวียงจันทน์เวียงจันทน์บ่ ไสยบุรีไปไสยบุรีเนี่ย
สยามบุรีเป็นเมืองปะ
บ่ฮู้เนาะเห็นเขาบอกอยู่ไสยบุรีเนาะ บ่แม่นคนลาวเนาะบ่ฮู้ดอก
แขวงสะหวันนะเขตเมืองไชยบุรีจบ
โอเคบ่ฮู้จัก เธอเธอเป็นผู้หญิงเสียงเข้มใช่ไหม
อืมไม่ใช่เป็นผู้หญิงเสียงเหมือนผู้ชาย
นั่นแหละเสียงเข้มๆอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นคนเสียงแบบนี้อ่ะจะให้แอบเสียงอะไอ้สวัสดีเขาต้องเสียง
แต่คนแต่ผู้หญิงเสียงแบบนี้นี่ตัวจริงน่ารักแน่นอน มันมันจะตรงข้ามกับเสียงไง
อ่ะมันคือความจริง
นี่
เราไม่เถียง
เฮ้ย
มีคนอยากได้เป็นลูกพายเยอะแต่ไม่เอา
ทำไมอ่ะอ๋อยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ อ่าชอบชอบวิชาอะไรอ่ะ
ไม่ชอบซื้อพิซซ่าเลยอ่ะ
อ้าว
เอาวิชาเลยก็ได้วิชาก็ได้ชอบอังกฤษ
อังกฤษเฮ้ยแสดงว่าชอบ speak English ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวงั้นงั้นเอาแบบว่ามีมีอาชีพในฝันไหม
อยากเป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นนักแคสเกม
เฮ้ยอ๋อเธอเธอเป็นได้อยู่แล้วนี่เธอหน้าตาดีเนาะ
แล้วก็แล้วก็อยากเป็นเจ้าของโลกใบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเล่นเราเล่น
เป็นเจ้าของหัวใจเธอได้หรือเปล่า
ไม่ได้หัวใจก็ต้องเป็นเจ้าของหัวใจเองพี่ดูวันทองไหม
ดูวันทองเหรอยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าพี่เป็นวันทองระหว่างขุนช้างกับขุนแผนพี่จะเลือกใคร
ไม่ประเด็นคือพี่จำเนื้อเรื่องไม่ได้ไง
ว้าย
คุณคุณช้างดิใครใครหัวล้าน
โอ้ย ขุนช้าง
คุณช้างหัวล้านก็คุณแผน
ขุนแผนหลายใจ
งั้นไม่ต้องเอา
ไหมวันทองก็แบบว่าเขาเลือกไม่ได้ไงเราก็ต้องเข้าใจเป็นหนูหนูก็ไม่เลือกใครทั้งนั้นอะดูขุนช้างก็หัวล้านพุงก็มีนิสัยไม่ดีนิสัยเหี้ยก็
ใจเย็นไม่ต้องพูดพอรอแล้วพอแล้ว
ไม่อยากอะอยากระบายขุนแผนมากๆเลยอะ
เออเอาเอาเอาโอเคโอเคครับโอเค
เออขุนแผนอะจะเป็นคนเจ้าชู้ขาดผู้หญิงไม่ได้อย่างเช่นไปรบที่เหนือก็ได้เมียเป็นคนเหนือชื่ออีลาวทองแล้วก็ไปเข้าป่าก็ได้เมียชื่อว่าเอ่ออะไรวะลืมละคือขุนแผนมีเมียห้าคนอะ
มีเมียห้าคน
โอ้ยวันทองแค่สอง
มันทองแค่สองใจไม่ไม่อยากมีเลยสองใจแต่อยากมีคำว่าสองเรา
เยโดพี่ช่วยหนูไปทำภารกิจหน่อยสิ
ภารกิจอะไรเดี๋ยวจะไปแล้ว
โอ้ยจะไปก็ไปเถอะ
เอาอย่าเพิ่งไล่สิ
เอ้าก็จะไปอยู่แล้ว
ก่อนจะไปมีอะไรอยากจะพูด
พูดมา
ไม่พูดละ
เอาทำไม
ทำไม
ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไปก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมาว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิมก็ไม่พูดดีกว่า แอบรักแบบนี้มันก็ดีกว่าบอกแล้วเสียใจ
รู้ยังว่าทำไมไม่อยากพูด
อืม ร้องเอาเนาะไม่ต้องพูด เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะประชดแหละ
เออเสียงเพราะอยู่ ดีดกีตาร์พี่พี่พี่ดีดกีตาร์เป็นด้วยเหรอ
เป็นสิเป็นนิดหน่อย
อ๋อ พูดสุพรรณนะพูดสุพรรณมันพูดยังไงวะ
พูดสุพรรณอ๋อเป็นคนสุพรรณเหรอ
ไม่ใช่อยากพูดสุพรรณพูดเหนืออะ
อ๋ออยากพูดเนอร์ พูดเนอร์ก็พูดได้
แต่พูดไม่เป็น
เอาก็พูดให้มันเนอร์นี่ไง ทำไมพูดไม่เป็น งั้นคงได้เวลาไปแล้วใช่ไหม
อืม
บ๊ายบายฝันดีนะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
I love you.